เดี๋ยวเรามาทำไส้นมกันนะคะ อันนี้ใช้เป็นนมโฟร์โมสต์อะค่ะ ใช้อยู่ที่ 250 ml นะคะ หรือนมประมาณกล่องหนึ่งก็ได้ และก็ง่ายๆเลยค่ะ เราจะเติมความหวาน ใส่นมข้นลงไปค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ
ใช้แป้งกวนไส้นะคะ หรือว่าใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ ใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ
คนให้ละลายดีก่อน ก่อนที่เราจะเปิดไฟ ใช้เกลือนะคะ ซองสีชมพูแบบนี้นะคะ ไม่ต้องมากค่ะ สักแค่ครึ่งช้อนชา ถ้าเป็นเกลือปรุงทิพย์ต้องลดสัดส่วนนะคะ เราจะคนส่วนผสมเขาอะค่ะ ให้ละลายก่อน ให้ตัวแป้งละลายก่อน เพื่อให้ตัวไส้ครีมนมอะค่ะ มันไม่เป็นเม็ดนะ
ถ้าใครต้องการให้ตัวไส้ครีมนะคะ มีกลิ่นนมด้วยอะไรเงี้ย เราก็ซื้อกลิ่นมาผสมได้นะ แต่เราทำง่ายๆนะคะ เราก็ทำแค่นี้ก็พอแล้ว
เนี่ยค่ะ พอแป้งละลายดีแล้วนะคะ เราก็ตั้งไฟเลยค่ะ ไฟกลางก็ได้ แล้วก็กวนนะคะ คนแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยค่ะ คนตลอดเวลาแบบนี้นะคะ ตัวไส้นมนะคะ ไส้ขนมเนี่ยจะได้เนียนค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะข้นขึ้นนะคะ พอเริ่มเป็นรอยตะกร้อเนี่ย คือใช้ได้แล้วนะคะ คนไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นรอยตะกร้อชัดขึ้นชัดขึ้นแบบนี้นะคะ ก็โอเคเลย ไส้นมนะคะ เราก็เอามาแรปพลาสติกเอาไว้อะค่ะ แล้วก็แบบกดๆให้ติดไส้ เราก็กดๆให้ติดไส้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่เป็นแบบไอน้ำมาก